ไว้นะครับผมตัวนี้ติดไว้ที่ตัวมือจับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตะปูเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นกาวล้วนๆเลยนะครับ
เป็นกาวล้วนๆนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นบัวเป็นกระจกนะคะ
ใช่ครับเป็นบัวนะครับเป็นกระจก
แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นมือจับนะคะ ซึ่งเขาเขียนว่า ยึดพื้นที่ได้ สามสิบ กิโลกรัมเหรอคะ
ใช่ครับคือรับน้ำหนักได้ครับต่อหนึ่งตารางนิ้วนะครับ
หนึ่งตารางนิ้ว
ครับรับน้ำหนักได้สามสิบกิโลครับ
โอ้ สามสิบ กิโลนะคะ ถ้าเกิดว่าแสดงว่ามือจับสองตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้
ใช่
หกสิบ โลสิ
ใช่ครับใช่
อ่า ตัวนี้
ครับก็คือจุดเล็กๆตรงนี้ครับนะครับหนึ่งตารางนิ้วเมื่อมันแห้งตัวแล้วนะครับรับน้ำหนักได้สามสิบกิโลกรัมนะครับต่อหนึ่งจุดนะครับ
อืม อืม ข้อดีของการใช้กาวตะปูก็คือเราไม่ต้องมีเครื่องมือในการเจาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีสว่านโรตารี่ในการเจาะผนังปูน
ใช่
เราแค่บีบลงไปแล้วก็กด
ครับ ใช่ครับ
ทิ้งประมาณกี่นาทีคะถึงจะแห้ง
อ่ากาวจะเซ็ตตัวสมบูรณ์ก็คือวันหนึ่งครับ
อ่า หนึ่งวันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ยกก็ทิ้งไว้หนึ่งวันเนาะเหมือนมือจับพวกนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นบัวเรากดกดไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
อ่า
ถ้าเป็นบัวบัวพื้นเนาะครับผมถ้าเป็นบัว
ค่ะแต่บัวผนังจะนานกว่านั้น
ใช่ครับถ้าบางทีสินอ่าพวกเอาไปติดพวกกระจกอะไรพวกเนี้ยบางทีติดไปแล้วเนี่ยต้องเอาเทปใสนะครับ
ใช่ต้องปิด
ติดแปะมันไว้ก่อนเพื่อรอให้กาวมันเซ็ตตัวนะครับ
ใช่ อะไรก็ตามที่เป็นแนวตั้ง
ครับ
หรือแนวนอนแนวนอนถ้าเกิดว่าเราตั้งด้านข้างเนี่ยมันมันจะใช้เวลาเซตตัวน้อยแต่ถ้าเป็นอยู่ฝ้าเพดาน
ครับ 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 ครับ
หรือว่าเป็นกระจกที่มีแรงยึดเกาะเยอะๆ เราต้องใช้กระดาษกาวเทปกาวยึดไว้เพื่อให้กาวแน่นนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ยึด แรงถ่วงมันจะทำให้กระจกตกลงมาเนาะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ในการใช้กาวแทนตะปูแบบไหนให้คุ้มให้ทนเนาะ
ครับ นี่ติดติดแล้วติดครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่ได้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าตัวเนื้อกาวเนี่ยเขาอยู่ภายในนะครับเขาไม่ได้โดนความร้อนนะครับมันก็อยู่ได้ตลอดอายุการใช้งานเลย
อืม
นะครับ
ตัวนี้ก็ติดเหล็กได้ไหม
ติดเหล็กได้เลยครับติดเหล็กได้
ติดเหล็กได้นะคะ ก็คือแบรนด์ซีลเลกตัวกาวตะปูตัวนี้ฟิกออนะคะ ก็สามารถติดได้ทั้งกระจก
นะครับ
กระเบื้อง
ครับ
เหล็ก เนาะ คอมโพสิต พาร์ทวูด
ครับ
และก็บัว พี วี ซี นะคะ ก็สามารถใช้กับผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์ในห้องน้ำได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเกรียงไกรฮาร์ดแวร์นะคะ
ครับ
อ่า เรามาดูอีกตัวหนึ่ง กาว